ต่อต้องชี้เป้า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 ถ้าอยากจะลองลองดูชี้เป้าชี้เป้าจะเป็นไงกันเดียวรู้ชี้เป้าชี้เป้าต่อต้องชี้เป้า
เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลทั้งหมด 8 คู่ประจำคืนวันเสาร์ที่ 20 กันยายนกันเลยนะครับผมเริ่มกันที่รายการแรกครับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับต่อมาในรายการพรีเมียร์ลีกนะครับผมต่อต่องคำละ7คู่เลยนะฮะ 18:30 น.นะครับคู่แรกนะครับเปิดมาที่เบอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เลยนะครับผมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับต่อมาเวลา 3 ทุ่มครับไบรตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ3 ทุ่มอีกคู่หนึ่งครับผมเบิร์นลี่นะครับเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับต่อมานะครับเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านทำลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับคริสตัลพาเลซนะครับเวลา 3 ทุ่มเช่นกันนะครับต่อมาครับ 3 ทุ่มคู่สุดท้ายครับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับเปิดบ้านเจอกับน้องใหม่ลีดยูไนเต็ดนะครับต่อมาเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมเป็นบิ๊กแมตช์ของวันเสาร์เลยนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่คู่ดึกสุดเลยนะครับเวลาตี 2ครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีก1คู่ครับผมเจ้าสัวฟูลแลมนะฮะเปิดคราเวนคอตเทจต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับ
ชี้เป้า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 
เราไม่รอช้านะครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันดีกว่าครับผมศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งฮะ เจ้าบ้านนะครับฮอฟเฟนไฮม์นะครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับสามารถเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์มาได้ 3 นัดนะครับแล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 1 นัดแล้วก็เสมอกันไป 1 นัดนะครับโดยในนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเมื่อปลายซีซั่นที่แล้วครับเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นทางฝั่งของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับบุกมาเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ได้ถึงถิ่นเลยนะครับ4-0ฮะ เรามาดูอันดับตารางคะแนนบุนเดสลีกาแล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งคู่กันดีกว่านะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับฮอฟเฟนไฮม์ฮะอยู่อันดับ 6 ของตารางครับแข่งมาแล้ว3นัดนะครับชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 นะครับมี 6 คะแนนนะฮะลูกได้เสียก็บวก 1 เท่านั้นนะครับผมโดยฟอร์มในนัดล่าสุดของพวกเขานะครับ เมื่อ สุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็บุกไปเยือนยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมแล้วก็ทำได้นะครับเจ้าถิ่นสามารถบุกไปเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินมาได้4-2 เลยนะครับเก็บชัยชนะแล้วก็ 3 คะแนนเต็มมาได้นะครับในนัดล่าสุดฮะส่วนทางฝั่งของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เล่นในสุดสัปดาห์ที่แล้วเช่นกันนะครับเมื่อวันเสาร์นะครับพวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับต้อนรับการไปเยือนของฮัมบูร์กนะครับแล้วก็สั่งสอนทีมเยือนไปนะครับโหไม่มากไม่น้อยนะ5-0นะครับผมเก็บ 3 คะแนนเต็มบวกลูกได้อีก 5 ลูกเลยนะครับผมเห็นฟอร์มแบบนี้แล้วต่อต๋องก็อยากจะขอชี้เป้าไปที่ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกดีกว่านะครับผมโอ้โหฟอร์มเกมรุกของบาเยิร์นมิวนิกนั้นโหดเหลือเกินนะครับทั้งโอลิเซ่แฮร์รี่เคนนั้นต่างผลัดกันทำประตูกันแบบไม่เว้นเลยนะครับผม นัดนี้เชื่อว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะสามารถบุกมาเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ได้ด้วยสกอร์3-1นะครับผมและอาจจะเป็นวันของแฮร์รี่เคนอีกแล้วนะครับ
ชี้เป้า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 
ข้ามมาที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับผมคู่แรกครับเวลา 18:30 น.นะครับเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับระหว่างเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับทำได้เหนือกว่านะฮะสามารถเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ 3 นัดนะครับเสมอกันไป 1 นัดแล้วก็เอเวอร์ตันชนะ 1 นัดนะครับ นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็ย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์เฉือนเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้1-0นะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งคู่กันดีกว่านะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับแข่ง 4 นัดชนะรวดทั้ง 4 นัดเลยนะครับเก็บไปได้ 12 คะแนนเต็มนะฮะกับลูกได้เสียบวกอีก 5 นะครับโดยฟอร์มนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็ออกไปเยือนน้องใหม่เบอร์ลี่นะครับแล้วก็เกือบเสมอนะฮะแต่ว่าโชคยังช่วยนะครับผมได้จุดโทษนาทีสุดท้ายจากโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับก็เฉือนชนะเบอร์ลี่ไป1-0นะครับส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับผมก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับอยู่อันดับ 6 ของตารางนะครับแข่ง 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเก็บได้ 7 คะแนนนะฮะแล้วก็ลูกได้เสียบวก 2 ซะด้วยนะครับโดยฟอร์มนัดล่าสุดของทอฟฟี่นะครับผมก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมพวกเขาได้เล่นในบ้านนะฮะต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็พลาดเก็บ 3 แต้มนะครับผมทำได้เพียงแค่จบเจ๊ากับแอสตันวิลล่าไป0-0นะครับแบ่งไปคนละ 1 คะแนนเท่านั้นนะฮะดูจากฟอร์มอย่างนี้แล้วนะครับผมโอ้โหต่อต่องก็อยากจะขอชี้เป้าไปที่ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลดีกว่านะครับผมโอ้โหศึกเมอร์ซี่ไซด์แบบนี้นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมแต่ว่าสถิติที่ผ่านมาบ่งชี้แล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าเอเวอร์ตันแน่นอนครับผมนัดนี้ก็เลยเชื่อว่าจะเป็นค่ำคืนของหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะจะสามารถเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์1-0เท่านั้นนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็น 1 ลูกของโมฮาเหม็ดซาลาห์
ชี้เป้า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 
ต่อมานะครับผมในเวลา 3 ทุ่มนะครับเริ่มกันที่คู่ระหว่างไบรตันนะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมสถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะฮะเป็นทางฝั่งของไบรตันนะครับทำได้ดีกว่าประมาณหนึ่งนะครับสามารถเอาชนะสเปอร์ไปได้ 3 นัดแล้วก็สเปอร์เนี่ยชนะไป 2 นัดนะครับโดยในนัดล่าสุดนะครับเมื่อปลายซีซั่นที่แล้วนะครับผมเป็นทางฝั่งของไบรตันนะฮะสามารถบุกมาเชือดไก่เดือทองได้ถึงถิ่นเลยนะครับ4-1เลยนะฮะอ่วมไปเลยนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะฮะเรามาดู ตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งคู่กันดีกว่านะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับไบรตันนะฮะอยู่อันดับ 13 ของตารางนะครับแข่ง 4 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเก็บได้เพียง 4 คะแนนเท่านั้นนะฮะลูกได้เสียก็ลบ 2 แล้วด้วยนะครับโดยฟอร์มนัดล่าสุดของพวกเขานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับออกไปเยือนบอร์นมัธนะครับผมแล้วก็พลาดท่านะครับแพ้ให้กับเจ้าบ้านไป 2-1 นะครับ ส่วนฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับฟอร์มดีทีเดียวฮะอยู่อันดับ 3 ของตารางนะครับแข่ง 4 นัด ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 1 นะครับเก็บได้ 9 คะแนนนะฮะลูกได้เสียบวก 7 ด้วยนะครับผมโดยฟอร์มนัดล่าสุดของพวกเขานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะพวกเขา ทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับออกไปเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ทำได้ดีซะด้วยนะครับบุกไปเชือดขุนค้อนได้ถึงถิ่นเลยฮะ3-0ครับเก็บได้ 3 คะแนนเต็มอีกแล้วนะครับลูกทีมของโทมัสแฟรงค์นะฮะ ดูจากฟอร์มการเล่นแบบนี้นะครับผมโอ้โหต่อตองก็อยากจะขอชี้เป้าไปที่ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมโอ้โหปีนี้ลูกทีมของโทมัสแฟรงค์ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับผมและคาดว่านัดนี้น่าจะสามารถบุกมาเอาชนะไบรตันไปได้3-2นะครับผมโอ้โหยิงกันไปสุดมันเลยนะคู่นี้ 4-5 ลูกนะครับแล้วก็อาจจะเป็นค่ำคืนของ ริชาร์ลิสัน
ชี้เป้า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 
ต่อมานะครับจะเป็นการพบกันระหว่างน้องใหม่เบิร์นลี่นะครับจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest นะฮะจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มเช่นกันนะครับสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางฝั่งของเบิร์นลี่นะครับเหมือนจะทำได้ดีกว่าหน่อยนึงนะครับสามารถเอาชนะ Nottingham Forest ไปได้ 2 นัดนะครับเสมอกันไป 2 นัด แล้วก็ Nottingham Forest ชนะ 1 นัดนะครับโดยในนัดล่าสุดที่คู่เจอกันนะครับเมื่อปี 2024 นะครับเป็นทางฝั่งของ Nottingham Forest นะฮะบุกมาเชือดเบิร์นลี่ได้ถึงเทิร์ฟมัวเลยนะครับ2-1นะฮะเรามาดูอันดับตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งคู่กันดีกว่านะครับเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับเบิร์นลี่นะฮะอยู่อันดับ 17 ของตารางนะครับแข่ง 4 นัดนะฮะชนะ 1 นัดเสมอ 0 แพ้ 3 นะครับเก็บได้เพียง 3 คะแนนเท่านั้นนะฮะแต่ว่าลูกได้เสียก็ลบ 3 เท่านั้นนะครับผมโดยฟอร์มนัดล่าสุดของเบิร์นลี่นะครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับพวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เล่นได้ดีซะด้วยนะครับแต่ก็โชคร้ายนะครับไปโดนจุดโทษนาทีสุดท้ายนะฮะแพ้กับลิเวอร์พูลไป0-1 เท่านั้นเองนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับ Nottingham Forest นะครับฟอร์มก็ไม่ดีเท่าไหร่เลยนะครับปีนี้อยู่อันดับ 15 ของตารางนะครับแข่ง 4 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเก็บได้เพียง 4 คะแนนเท่านั้นนะฮะลูกได้เสียก็ลบ 4 ด้วยนะครับเยอะกว่าเบิร์นลี่นะครับเนี่ยโดยฟอร์มนัดล่าสุดของพวกเขานะครับ Nottingham Forest นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเจอเกมยากนะครับผมบุกไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับแล้วก็ตามคาดนะครับผมบุกไปแพ้กับอาร์เซนอล3-0เลยนะครับต้อนรับผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างแอนจ์ ปอสเตโคกลูไป 3 ลูกเลยนะฮะสำหรับฟอเรสต์ฮะ ดูจากฟอร์มตรงนี้นะครับผมบวกสถิติที่เจอกันนะฮะต่อต่องก็ขอชี้เป้าไปที่ Nottingham Forest นะครับผม นัดนี้ก็ต้องแก้ตัวแล้วนะครับผมสำหรับพอสเตโคกลูนะฮะนะแอนช์ของเรานัดนี้ออกมาเยือนน้องใหม่อย่างเบอร์ลี่นะครับผมที่นัดที่แล้วก็เพิ่งเสียนักเตะอย่างอุโคชุกวูไปนะฮะโดนใบแดงไปตอนนัดเจอลิเวอร์พูลนะฮะนัดนี้ก็กลางอาจจะยั่วไปนิดนึงนะฮะเลยอาจจะเป็นผลดีต่อ Nottingham Forest นะครับผมก็เลยคิดว่านัดนี้ Nottingham Forest จะสามารถบุกมาชนะเบอร์ลี่ไปได้ด้วยสกอร์3-1นะครับผมฮะนะแอนทำได้นะครับผมเบอร์ลี่เจอบอลเปลี่ยนโค้ชนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นค่ำคืนของคริสวูด
ชี้เป้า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 
ถัดมาที่คู่ระหว่างเวสต์แฮมนะครับทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับคริสตัลพาเลซนะฮะจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มเช่นกันนะครับสถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็เป็นทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับทำได้เหนือกว่านะฮะเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ 3 นัดนะครับผมแล้วก็เสมอกันไป 1 นัด แล้วก็เวสต์แฮมชนะ 1 นัดนะครับโดยในนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับผมเมื่อมกราคมที่ผ่านมานะครับเป็นทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะฮะบุกมาเอาชนะเวสต์แฮมได้ถึงลอนดอนสเตเดียมเลยนะครับ2-0ฮะเรามาดูอันดับตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่านะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับฟอร์มไม่ดีเลยนะครับปีนี้แข่ง 4 นัดนะครับชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 3 นะครับเก็บได้เพียง 3 คะแนนเท่านั้นนะฮะลูกได้เสียก็ปาไป-7 แล้วนะครับอยู่อันดับ 18 ของตารางนะฮะโซนตกชั้นเลยนะครับเนี่ยโดยฟอร์มในนัดล่าสุดของขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะพวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกหนึ่งนัดนะครับเจอกับสเปอร์นะครับแล้วก็พลาดท่าแพ้คาบ้านนะฮะสเปอร์บุกมาย่ำยีไป 3-0 เลยนะครับผมนัดที่แล้วสำหรับเวสต์แฮมนะครับส่วนทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพวกเขาก็ได้เล่นในบ้านเช่นกันนะครับต้อนรับการไปเยือนของแมวดำซันเดอร์แลนด์น้องใหม่นะครับผมแล้วก็ พลาดท่านะครับไม่สามารถเก็บ 3 คะแนนได้นะครับเสมอจบเจ้ากันไปกับแมวดำ0-0นะครับแบ่งกันไปคนละ 1 คะแนนเท่านั้นนะครับดูจากฟอร์มการเล่นตรงนี้นะครับผมโอ้ตอนต่องก็ขอชี้เป้าไปที่ ทีมเยือนคริสตัลพาเลสนะครับผม เหนียวแน่นอยู่แล้วนะครับสำหรับพาเลสปีนี้นะครับลูกทีมของกลาสเนอร์ก็ยังคงเส้นคงวานะครับผมต่างจากลูกทีมของแกรนพอตเตอร์นะครับขุนค้อนเวสต์แฮมนะปีนี้ฟอร์มห่วยแตกเหลือเกินนะครับผมพร้อมแพ้ได้ทุกนัดเลยนะนัดนี้เชื่อว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยจะสามารถบุกมาชนะเวสต์แฮมไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับผม และหนึ่งในผู้ทำประตูก็อาจจะเป็นชองฟิลิปมาเตต้า
ชี้เป้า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 
ส่วนคู่สุดท้ายที่จะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านนะครับผมวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะฮะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่ลีดยูไนเต็ดนะครับสถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็โอ้โหเป็นทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดนะครับเหนือกว่านะฮะสามารถเอาชนะวูฟไปได้ 3 นัดนะครับผมเสมอกัน 1 นัด แล้วก็วูฟชนะ 1 นัดนะฮะโดยในนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเมื่อปี 2023 นะครับผมเป็นทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดนะครับสามารถบุกมาเชือดวูฟแฮมตัน ไปได้ 4-2 เลยนะครับผม เรามาดูอันดับตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งคู่กันดีกว่านะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะครับฟอร์มห่วยมากเลยครับอยู่อันดับบ๊วยของตารางนะครับแข่ง 4 นัดแพ้รวดทั้ง 4 นัดเลยนะครับลูกได้เสีย-7แล้วนะฮะเก็บได้0คะแนนนะครับโดยฟอร์มนัดล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะครับบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผมแล้วก็พลาดท่าแพ้กับนิวคาสเซิลไปนะครับ1-0นะฮะ ส่วนทางฝั่งของยุงทองนะครับลีดยูไนเต็ดนะครับน้องใหม่ของเรานะฮะอยู่อันดับ 16 ของตารางนะครับแข่ง 4 นัดเช่นกันนะฮะชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 2 นะครับมี 4 คะแนนนะฮะลูกได้เสีย-5นะครับโดยฟอร์มนัดล่าสุดของลีดยูไนเต็ดนะครับผมก็ออกไปเยือนฟูลแลมนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็พลาดท่านะครับแพ้กับเจ้าสัวไป1-0เท่านั้นเองนะครับผม ดูจากฟอร์มตรงนี้แล้วนะครับอันดับตารางคะแนนแบบนี้นะฮะต่อต่องก็อยากจะขอชี้เป้าไปที่ เจ้าบ้านดีกว่านะครับผมวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะฮะถึงแม้ว่าสถิติการเจอกันของคู่จะแพ้ทางลีดยูไนเต็ดนะฮะแต่เชื่อว่านัดนี้ วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ได้เล่นในบ้านของพวกเขาเจอกับน้องใหม่แบบนี้นะครับต้องพยายามเก็บ 3 แต้มให้ได้แล้วนะฮะนัดนี้ต่อตองเชื่อเหลือเกินว่าเน้นแน่นอนนะฮะวูฟแฮมตันจะสามารถเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้2-1นะครับผมฮะและผู้ทำสกอร์ก็อาจจะเป็นวังฮีชาน
ชี้เป้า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 
มาถึงบิ๊กแมตช์นะครับคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะฮะจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดนะครับก็สูสีกันทีเดียวนะครับเป็นทางฝั่งของแมนยูชนะ 2 นัดเชลซีชนะ 2 นัดแล้วก็เสมอกันไป 1 นัดนะครับโดยในนัดล่าสุดนะครับเมื่อปลายซีซั่นที่แล้วนะครับเดือนพฤษภานะครับเป็นทางฝั่งของเชลซีนะครับเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เฉือนเอาชนะแมนยูมาได้1-0นะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งคู่กันดีกว่านะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมอยู่อันดับ 14 ของตารางนะครับแข่ง 4 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 แล้วนะครับผมเก็บได้เพียง 4 คะแนนเท่านั้นนะฮะลูกได้เสียปาไป-3 แล้วนะครับโดยฟอร์มนัดล่าสุดของปีศาจแดงนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะฮะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ตามคาดนะครับแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มา3-0เลยนะครับผมอ่วมมาแล้วนะครับแมนยูนัดที่ผ่านมาฮะส่วนทางฝั่งของสิงห์บลูเชลซีนะครับผมก็ทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะฮะแล้วก็พลาดท่านะครับเสมอกับเจ้าถิ่นไป2-2นะครับเชลซีก็พลาดเก็บ3คะแนนนะฮะโดนเบรนท์ฟอร์ดตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยนะครับผม เห็นฟอร์มการเล่นตรงนี้แล้วนะครับผมอันดับตารางคะแนนแบบนี้ต่อต๋องก็ขอชี้เป้าไปที่ สิงห์บลูเชลซีดีกว่านะครับผมฟอร์มปีนี้ของเชลซีก็ไม่ธรรมดานะครับแนวรุกลงตัวมากขึ้นทุกทีนะครับโหแล้วก็ได้เดอะแบกคนใหม่อย่างเจ้าเปโดรมาแล้วด้วยนะครับนัดนี้ออกมาเยือนแมนยูนะฮะหลังกำลังรั่วเลยนะครับคาดว่าเชลซีเนี่ยจะสามารถบุกมาเบียดเอาชนะแมนยูไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับผม และก็เป็นค่ำคืนของเจ้าเปโดร
ชี้เป้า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 
แล้วก็คู่สุดท้ายของค่ำคืนวันนี้นะครับเวลา 2:00 นะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าสัวฟูลแลมนะครับเปิดคาเวนคอตเทจทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็เป็นทางฝั่งของฟูลแลมนะครับเหนือกว่านะฮะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดชนะไป 1 นัดนะครับโดยฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันนะครับเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมนะครับซีซั่นที่แล้วนะฮะเป็นทางฝั่งของฟูลแลมนะครับบุกมาเชือดเบรนท์ฟอร์ดได้ถึงถิ่นเลยนะครับ3-2นะฮะ เรามาดูอันดับตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งคู่กันดีกว่านะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับฟูลแลมนะครับอยู่อันดับ 11 ของตารางนะครับแข่ง 4 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับมี 5 คะแนนนะฮะลูกได้เสีย-1นะครับผมโดยฟอร์มนัดล่าสุดของเจ้าสัวนะครับพวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับน้องใหม่ลีดยูไนเต็ดนะฮะแล้วก็สามารถเฉือนเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้นะครับ1-0นะครับคว้า 3 คะแนนสำคัญได้สำเร็จนะครับส่วนทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมโอ้โหอันดับสูสีนะครับอยู่อันดับ 12 ของตารางนะครับ แข่ง 4 นัดเช่นกันนะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับมี 4 คะแนนนะฮะลูกได้เสียก็-2 แล้วนะครับผมสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะโดยฟอร์มนัดล่าสุดของทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับพวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเจอกับเชลซีนะฮะแล้วก็ทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับไล่ตีเสมอทีมเยือนอย่างเชลซีมาได้นาทีสุดท้ายนะครับเสมอกันไป2-2นะครับทำให้แบ่งแต้มกับเชลซีมาได้คนละ 1 คะแนนนะครับดูจากฟอร์มการเล่นตรงนี้นะครับอันดับตารางคะแนนสูสีแบบนี้นะครับต่อตองก็อยากจะขอชี้เป้าไปที่ เจ้าบ้านฟูลแลมดีกว่านะครับผม ลอนดอนดาร์บี้แมตช์แบบนี้นะครับบวกกับสถิติที่เจอกันของทั้งคู่นะฮะเจ้าสัวเหนือกว่านะครับผมนัดนี้เชื่อว่า เจ้าสัวฟูลแลมเนี่ยจะสามารถเบียดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์1-0นะครับผมอาจจะเป็นจุดโทษของราอูชิมิเนส
ชี้เป้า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 
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับทัศนะฟุตบอลดีๆทั้ง 8 คู่ประจำคืนวันเสาร์ที่ 20 กันยายนนะครับต่อตองก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าทุกท่านเนี่ยจะเจอกับเป้าหมายของทุกท่านกันแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เช่นเคยครับก่อนจากกันนะฮะกิจกรรมสนุกสนุกกิจกรรมดีๆรอทุกท่านอยู่แล้วนะฮะโดยในค่ำคืนนี้นะครับต่อตองจะพาทุกท่านไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับเชลซีนะฮะโดยคำถามในนัดนี้ก็คือ ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะสามารถยิงประตูใส่เชลซีได้กี่ลูก ต่อตองเดาว่า 1 เท่านั้นนะครับ หากทุกท่านเห็นชอบหรือว่าเห็นต่างกับต่อตองนะฮะก็เชิญคอมเมนต์มาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะตอบคำถามเสร็จแล้วแคปหน้าจอคำตอบของทุกท่านเนี่ยส่งมาในกลุ่ม LINE สมาคมชี้เป้าของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันคำตอบและร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก่อนที่ฟุตบอลคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีเนี่ยจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผม ส่วนสมาชิกท่านใดที่เป็นสมาชิกและอยู่ในกลุ่ม LINE ของสมาคมชี้เป้าของเราแล้วนะครับ คุณคือครอบครัวนะครับ เราก็จะมีการมอบทัศนะที่ดีที่สุดให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ เพื่อสิทธิประโยชน์อันล้ำค่าของสมาชิกที่น่ารักของเรานะครับผม อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย
ต่อต้องชี้เป้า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 ถ้าอยากจะลองลองดูชี้เป้าชี้เป้าจะเป็นไงกันเดียวรู้ชี้เป้าชี้เป้าต่อต้องชี้เป้า